ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ข้ามภพมาเป็นนางร้าย ตอนที่ สามสิบเอ็ด ตอนได้โปรดเสแสร้งต่อนางให้มากเข้าไว้ เพราะไม่ได้เตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยงมาก่อน ไป๋อี้จึงใช้เวลาแต่งตัวนานเป็นพิเศษ ชุดที่สวมใส่นางก็ให้เสี่ยวฉางไปเอาที่ร้านของคุณชายนิรนามอย่างเร่งด่วน โชคดีที่ชุดส่วนใหญ่ที่นางออกแบบได้ถูกตัดเย็บไว้แล้ว รวมไปถึงชุดของบุรุษที่นางถือโอกาสให้ไปเหอสวมใส่เพื่อเปิดตัวอีกด้วย งานเลี้ยงวันเกิดสวีเพ่ยเพ่ยแน่นอนว่าแขกในงานจะต้องเป็นเหล่าคุณหนูตระกูลต่างๆ เป็นงานเลี้ยงที่ไม่ต้องเคร่งครัดสิ่งใด เพราะแขกที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ ถ้าในโลกเก่าก็เรียกง่ายๆว่าปาร์ตี้วันเกิดของวัยรุ่นนี่เอง ชาติภพนี้ ค่อนข้างคล้ายกับชาติภพเก่าของนางอยู่หลายเรื่อง อย่างแรก เรื่องของความใกล้ชิดของหนุ่มสาว แม้จะมีข้อห้าม ชายหญิงอยู่ด้วยกันตามลำพัง แต่ก็เปิดกว้างสำหรับการพบปะของคนหนุ่มสาว เห็นได้ชัดจากงานเลี้ยง วันเกิดของคุณหนู หรือคุณชายตระกูลใหญ่ หรืองานแข่งขันตำแหน่งท่านหญิงของแต่ละฤดูกาล ที่ส่วนใหญ่ผู้ร่วมงานและผู้ตัดสินคือวัยรุ่น วัยหนุ่มสาวกันเอง งานเลี้ยงวันนี้จัดขึ้นในสวน ซึ่งแน่นอนว่าอากาศค่อนข้างหนาวเย็น ชุดที่ไปอี้ใส่ จึงเน้นป้องกันความหนาว เพื่อไม่ให้ต้องรับลมหนาว เช่นคราก่อน ไปอี้สวมชุดเกาะอกตัวใน สีแดงเข้ม เนื้อผ้าบางเบา แต่ถูกตัดเย็บซ้อนกันหลายชั้น ทำให้ป้องกันความหนาว แต่ยังคงพริ้วไหว สีแดงของเกาะอกถูกทับด้วยเกาะอกอีกชั้นเป็นสีขาว ปักลวดลายดอกเหมยสีแดง ส่วนปลายทิ้งตัวลงตามความสูง มันถูกแหวกกลางเผยให้เห็นถึงสีแดงของผ้าเนื้อบางด้านใน สายรัดเอวสีขาว ปักลวดลายดอกเหมย รัดเอวคอดกิ่ว อวดสวดทรงอย่างเห็นได้ชัด เสื้อคลุมตัวหนา สีขาว ปักลวดลายดอกเหมยประจำตัวไปอี้ วันนี้ถูกสวมทับ โดยไม่ต้องรัดสายด้วยสายรัดเอว เช่นชุดทั่วไป และสิ่งที่ทำให้นางยิ่งดูสูงส่งกว่าเดิม ก็คือผ้าคลุมสีแดงเข้ม ที่ทิ้งตัวลากยาวไปกับพื้น โดยตรงส่วนไหล่ มีขนจิ้งจอกสีขาวฟู ปกป้องความหนาว และเสริมความสง่างามไปในคราวเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่ควรมีในอาภรณ์ที่นางออกแบบสำหรับอากาศเช่นนี้ วันนี้ชุดของนางไม่มีเพชรหรือเครื่องประดับใดๆมากมาย เพราะไป๋อี้จะเน้นความเรียบง่ายแต่ดูสูงส่ง ชุดนี้สง่างามไม่แพ้ชุดสีดำในคราก่อน เส้นผมที่กึ่งหนึ่งของนางถูกรวบขึ้น สูงประดับด้วยเครื่องประดับมีค่า เน้นโทนสีแดง แต่เป็นชิ้นเล็ก เพื่อไม่ให้ดูรกเกินไป เมื่ออยู่ในชุดผ้าคลุมขนจิ้งจอกตัวใหญ่ นี่คือเจ้า เพิ่งจะเตรียมตัวใช่หรือไม่ แน่นอนเจ้าค่ะ ไปเหอส่ายหัวด้วยความเอ็นดู น้องสาวของเขานั้น หากเป็นเรื่องของความงาม ไม่ยอมแพ้ผู้ใดเด็ดขาด ขนาดเขาเพิ่งจะมาแจ้งว่ามีงานเลี้ยง นางยังจัดการได้เสร็จสรรพและงดงาม แม้แต่อาภรณ์ที่เขาสวมใส่ นางก็เป็นผู้จัดการให้อย่างรวดเร็ว ไปเหอในวันนี้ เปลี่ยนชุดจากสีเขียวเข้ม ที่เขาสวมมาเป็นชุดสีดำ ที่ไปอี้เตรียมให้ ร่างสูงใหญ่ของชายชาติทหาร สวมชุดที่ตัดเย็บมา ให้เชื่อมต่อกันทั้งตัว ปักลวดลายด้วยด้ายสีเงิน เรียบง่าย แต่เพิ่มความน่าสนใจด้วย เข็มขัดสีที่มีลูกปัดสีทอง ห้อยระย้าลงมารอบเอว เรียกได้ว่า งดงามแต่ไม่ดูยุ่งยาก ตามนิสัยของบุรุษ ต่างจากชุดบุรุษทั่วไป ของสมัยนี้ที่ค่อนข้างสวมทับหลายชั้น แต่ความเรียบง่ายนี้ถูกคลุมทับด้วยผ้าคลุมสีแดง เลือดนก ที่ปักลวดลายอย่างปราณีต ด้วยด้ายสีดำตัดกันไปทั่วผืนผ้า ช่วงบ่าประดับด้วยขนจิ้งจอกดำ คล้ายของไปวี่ แต่เพิ่มความหรูหราด้วยพู่ที่ทำมาจากเงินแท้ ห้อยระย้าทิ้งตัวลงมากับผ้าคลุม เสริมความสง่างามให้ลาดไหล่หนาของไปเหอ คนพี่เรียบง่าย แต่งดงามและองอาจกว่าผู้ใด คนน้องเรียบง่าย แต่งดงามและสูงส่งเหนือผู้ใด ไปอี้และไปเหอ จึงถูกจับตามองทันทีที่ก้าวเข้ามาในตระกูลสวี ขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงเช่นนี้ทุกปี ขอบใจเจ้ามาก สวีเพ่ยเพ่ยกัดฟัน กล่าวกับไปอี้ ที่วันนี้ดึงความสนใจของผู้คนในงาน ตั้งแต่มาถึง ทำให้สวีเพ่ยเพ่ยผู้เป็นเจ้าของงานที่ตั้งใจแต่งกายให้โดดเด่น ถูกลดความสนใจไป ของขวัญสำหรับเจ้า ข้าและพี่ใหญ่เตรียมมาร่วมกัน หวังว่าคุณหนูสวีจะไม่ถือสา ไม่ถือสาไม่ถือสา วันนี้เจ้าของงานอยู่ในอาภรณ์สีเขียวที่ชมชอบ แม้อากาศจะหนาวเย็น แต่ก็งัดหน้าอกหน้าใจที่เติบโตตามอายุออกมาอวดสายตา แขกในงานให้อิจฉาไปตามกัน แล้วพี่ใหญ่ของเจ้า อ๋อ คล้ายว่าจะเจอสหาย จึงให้ข้าเข้ามาทักทายก่อน ไป๋อี้รีบตอบก่อนที่สตรีตรงหน้าจะยืดอกมองหาพี่ชายของตนไปมากกว่านี้ ของขวัญนนั้นอยู่กับพี่ใหญ่ เจ้ารอก่อนเถิด ความจริงแล้วนางไม่ได้เตรียมมา ที่เตรียมมามีพี่ชายของนางเท่านั้น วันนี้ข้าเชิญน้องสี่ของเจ้ามาด้วย แต่ยังไม่เห็นแม้แต่เงา สวีเพยเพยเปลี่ยนสีหน้าและท่าทีเมื่อกล่าวไปถึงไปหัว ต่างจากยามกล่าวถึงไปเหอ นางถูกกักบริเวณ ข้าไม่แน่ใจว่านางจะมา ไม่มาก็ดี จะได้ไม่รำคาญสายตา อย่างไรกัน ข้าเป็นถึงคุณหนูตระกูลใหญ่ อุตส่าห์ลดตัวส่งเทียบเชิญ น้องสาวลูกอนุของเจ้า จะกล้าไม่มาเชียวหรือ ไปอี้ ถอนหายใจ เจ้าเข้าใจคำว่ากักบริเวณหรือไม่ สวีเพ่ยเพ่ย ที่แห่งนี้ล้วนไม่เหมาะสมกับคนต่ำต้อยเช่นนาง แล้วเจ้าจะเชิญนางมาเพื่อสิ่งใดกัน ข้าก็ทำให้นางเห็นนะสิว่า ถึงนางจะมีมนตรา แต่ก็หาได้มีเกียรติสู้คนอย่างข้าได้ ใบหน้าเจ้าเสน่ห์บิดเบี้ยว ไปด้วยความเกลียดชัง เต็มหัวใจ สวีเพ่ยเพ่ยคงรู้แล้วถึงความสัมพันธ์ของไปฮวาและโอหยางหมิงเซียน วันนี้ถึงได้ไม่เหน็บแนมไปอี้ ให้มากความและจงใจเชิญไปฮวามาสั่งสอน เจ้ามีแผนการจะทำอันใด ฮึม สวีเพ่ยเพ่ยไม่ตอบ แต่ดวงตาอันแสนเย้ายวน ทอประกายร้ายกาจ อ่า นางร้ายตัวรองจะแผลงฤทธิ์แล้วหรือ วีเอ๋อ ไปวี และสวีเพ่ยเพ่ยหันไปตามเสียงเรียก จากด้านหลัง ปรากฏว่าเป็นไปเหอ ที่ปลีกตัวออกมาจากสหายแล้ว ทั้งแววตาและสีหน้าของสตรีทั้งสอง จึงแปลเปลี่ยนเป็นยิ้มอ่อนหวาน เพ่ยเอ๋อ คารวะคุณชายไปเจ้าค่ะ สวีเพ่ยเพ่ยยอบกายคารวะไปเหอ อย่างงดงาม ชดช้อย ร่องอกลึกอวบ ปรากฏชัดเจนต่อสายตาผู้ถูกคารวะ ไปเหอ ละสายตาจากภาพตรงหน้า กระแอมกับตนเอง เล็กน้อย เพื่อเรียกสติ แม้ใบหน้าหล่อเหลา จะประดับด้วยรอยยิ้มตามมารยาท แต่ใบหูกลับแดงเถือก จนไปวี ต้องพยุงตัวผู้ที่ยอบกาย ให้ยืนปกติแล้วกล่าวกับผู้ที่ฉากหน้า เสแสร้งว่าเป็นสหายรักกัน ไม่ต้องมากพิธีไป พี่ใหญ่ของขวัญล่ะเจ้าคะ น้ำเสียงหวานใสของน้องสาวเรียกสติของไปเหอให้ออกมาจากจินตนาการแม้จะละสายตาออกมาแล้วนี่สำหรับคุณหนูสวีมือหนายื่นกล่องเครื่องประดับที่เขาเลือกขึ้นมาจากต่างแดนให้กับสตรีที่เป็นสหายกับน้องสาว ลำบากคุณชายไปแล้วสวีเพยเพยกล่าวเสียงอ่อนเสียงหวานใบหน้านวลมีรอยแดงที่ไปอี้ไม่แน่ใจว่าสวีเพยเพยเสแสร้งตามมารยาทหรือเขินอายจริงอย่างไรเสียคุณชายไปก็เป็นพี่ชายของสหายรักจะเรียกข้าว่าเพ่ยเอ๋อก็ได้เจ้าค่ะได้สิเพ่ยเอ๋อ ไปเหอตอบรับง่ายดายโดยไม่คิดสิ่งใด ไปอี้มองรอยยิ้มเย้ายวนของสวีเพ่ยเพยแล้วแอบกรอกตานี่หาใช่เสแสร้งนี่คืออ่อยแรงของจริงหัวใจเจ้า ไม่ได้ปักอยู่ที่ฉินอ๋องหรอกหรือสวีเพ่ยเพย พี่ใหญ่เจ้าคะน้องรู้สึกคอแห้งนักเราไปหาที่นั่งดื่มชากันเถอะเจ้าค่ะ ก่อนที่แม่โคนมผู้นี้จะหลอกล่อพี่ชายของนางไปอี้จึงคว้าแขนไปเหอก้าวออกไปทันทีที่กล่าวจบ ข่าวที่ว่าพวกเจ้าสนิทสนมกันคงจะจริงร่างสูงเอ่ยขึ้นขณะถูกน้องสาวลากไปโดยไม่สนใจเลยว่ามีคุณหนูคุณชายต้องการเข้ามาพูดคุยกับเขาและนางในสายตาของผู้อื่นคุณหนูรองสวีเป็นสหายกับคุณหนูรองสกุลไปนั้นล้วนเป็นความจริงเจ้าค่ะไปอี้หยุดเดินเมื่อพบพี่ชายหลบมาในสวนที่ปลอดผู้คนแล้วเหตุใดเจ้าไม่อยู่พูดคุยกับเพ่ยเอ๋อก่อนล่ะ ก็เพราะว่าน้องไม่อยากให้มีข่าวที่ว่าคุณหนูรองสกุลสวีจะเป็นสะใภ้ใหญ่ของตระกูลไปไงเจ้าคะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคิดมากไปแล้วไปเหอหัวเราะกับความคิดของน้องสาวเรื่องอันใดเขาจะแต่งฮูหยินหากน้องสาวของเขายังไม่ถึงฝั่งฝันตลอดมาคิดว่ามีเพียงเขาที่ห่วงน้องสาวผู้ใดจะคิดว่าน้องสาวผู้นี้ก็ห่วงพี่ใหญ่ไม่แพ้กันน้องไม่ได้คิดไปเองนะเจ้าคะพี่ใหญ่น่ะจ้องเอาจ้องเอาหูของพี่ใหญ่นี่แดงเถือกไปหมดแล้วเจ้าค่ะ ไปอี้ใช้นิ้วจิ้มไปที่ใบหูของพี่ชายที่ยังแดงอยู่เหตุใดจึงเจ้าชู้นักเจ้าคะ หากภายภาคหน้าสวีเพ่ยเพยเข้ามาเป็นพี่สะใภ้ของนางจริงๆไปอี้ไม่อยากนึกและไม่ต้องการจะเห็นด้วยโธ่ น้องรักพี่ใหญ่ผู้นี้เป็นบุรุษเมื่อมีอืมอยู่ตรงหน้าพี่ชายจะมองก็ไม่แปลกไปเหอจับนิ้วเรียวเล็กของน้องสาวเอาไว้แล้วแก้ตัวพร้อมกับรอยยิ้มขบขันแต่สายตาท่านพี่ ไม่ได้บอกเช่นนั้นนะเจ้าคะ ไป๋อี้หรี่ตาจ้องพี่ชาย แล้วสายตาพี่เป็นเช่นไรกัน ฮึ สายตาของพี่ใหญ่ยามเรียก เพ่ยเอ๋อ คล้ายกับจะบอกบางอย่างแก่นาง ไป๋อี้ เบ้ปาก ดวงตาของพี่ว่าสิ่งใด ไป๋อี้สูดหายใจ พยายามดัดเสียงหวานของตนให้ทุ้มต่ำ คล้ายเสียงบุรุษ เมื่อก่อนข้าคิดว่าหัวใจของข้าอยู่ข้างซ้าย แต่ตอนนี้เพิ่งคิดได้ว่าหัวใจของข้าอยู่ข้างเจ้า ไปเหอกล่าวสิ่งใดไม่ออก ฉินอ๋องเสด็จ สองพี่น้องรีบก้าวเท้าไปรับเสด็จด้วยความเงียบงัน การปรากฏตัวของไปเหอและไปอี้นั้นเป็นที่น่าสนใจของผู้คนในงาน เพราะอาภรณ์งดงามโดดเด่นของทั้งคู่ และน้อยครั้งที่คุณชายตระกูลไป จะกลับมาให้ยนโฉม แต่การปรากฏตัวของโอหยางหมิงเซียน กลับสร้างความสนใจให้แก่ผู้คนในงานไม่แพ้กัน หนึ่ง เพราะเชื้อพระวงศ์ชายที่เสด็จมางานเลี้ยงรื่นเริง เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่สำหรับฉินอ๋อง สอง เพราะวันนี้การเสด็จของฉินอ๋อง มีดรุณีน้อยนางหนึ่ง ร่วมเสด็จมาด้วย ซึ่งนางก็คือคุณหนูสี่ ผู้ไร้ประโยชน์ ไปฮวา ถวายพระพรฉินอ๋องเพคะ พะยะค่ะ ตามสบาย แม้จะบอกให้ตามสบาย แต่ทุกคนกลับไม่กล้า แม้แต่จะเอ่ยสิ่งใด ไม่ใช่เพราะบรรยากาศเย็นชาจากผู้สูงศักดิ์ แต่เป็นเพราะสตรีที่อยู่ข้างฉินอ๋อง ต่างหาก เป็นเกียรติแก่หม่อมฉันที่ท่านอ๋องทรงเสด็จมา สวีเพ่ยเพ่ยยิ้มหวาน ไปถึงดวงตา ยามกล่าวกับบุรุษที่ตนปักใจ เรือนร่างเย้ายวนก้าวเท้าเข้าไปยืน เคียงข้าง เบียดร่างของไปวา ออกไปอย่างง่ายดาย ไปอี้สะกิดพี่ชายให้มองภาพนั้น นางไม่สนใจพี่ใหญ่หรอกเจ้าค่ะ พี่ก็หาได้คิดสิ่งใดกับนาง แต่แววตาของพี่ใหญ่ ไปเหอ ถอนหายใจ หัวใจพี่อยู่กับเจ้า หาใช่ข้างซ้ายหรือข้างผู้ใด คิคิ เสียงหัวเราะของสตรีสูงศักดิ์ผู้หนึ่ง ลอยเข้ามาในโสตประสาทของโอหยางหมิงเซียน ที่ร่างสูงได้ยินชัดเจน เพราะรอบข้างต่างพากันนิ่งเงียบ หรือบางส่วนก็ปลีกตัวออกไป ด้วยรู้ว่าเจ้าของงานวันนี้ร้ายกาจเพียงใด หากมีผู้เข้าใกล้ ฉินอ๋อง ภายใต้ใบหน้าเรียบนิ่งของโอหยางหมิงเซียน คิ้วเข้มขมวดเล็กน้อย ก่อนกลับมาเรียบเฉยเช่นเดิม เหตุใดคุณหนูไปไม่เข้ามาหาตน เฉกเช่นทุกครั้งที่พบเห็น ยิ่งวันนี้มีคุณหนูสวีที่มักยื้อแย่งเขาไปจากนาง ดวงตามังกร จ้องมองร่างบางที่แย้มยิ้มกับพี่ชาย อย่างแปลกใจ ท่านอ๋องเพคะ ใกล้จะถึงเวลาการแสดงแล้ว เชิญเสด็จเถอะเพคะ อืม ร่างสูงละความสนใจจากไปอี้ แล้วเดินตามสวีเพ่ยเพ่ยไปตามมารยาท ไปหัว เมื่อเห็นว่าโอหยางหมิงเซียน เดินไปแล้ว นางจึงเดินตรงไปที่ไปวี่ และไปเหอ ฮวาเอ๋อ คารวะพี่ใหญ่ คารวะพี่รองเจ้าค่ะ เหตุใดเจ้าจึงมากับฉินอ๋อง ไปเหอไม่ได้สนใจใบหน้าเปื้อนฝุ่นของน้องสาวต่างมารดา ร่างสูงถามคำถามที่คาดว่าไปอี้คงอยากรู้ทันทีที่ไปหัวเข้ามาคารวะ ระหว่างทางรถม้าของข้าเกิดอุบัติเหตุไม่ไกลจากจวนตระกูลสวี เจ้าค่ะ ท่านอ๋องผ่านทางมาจึงทรงช่วยไว้ ทรงอนุญาตให้ตามเสด็จมาด้วยเจ้าค่ะ ไปอี้มองอาภรณ์งดงามสีอ่อนที่เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นผง แต่กลับคลุมทับด้วยเสื้อคลุมสีดำตัวหนาที่งดงามหรูหรา เกินกว่าที่ฐานะอย่างไปหัว จะหามาได้ นี่คงเป็นเสื้อของโอหยางหมิงเซียน หัวใจดวงน้อยกระตุกขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ ไปอี้ถอนสายตาจากเสื้อคลุมที่นางเคยโหยหา แล้วมองใบหน้าของพี่ชาย ไปเถิดเจ้าค่ะ การแสดงจะเริ่มแล้ว ไปเหอมองความนิ่งเงียบของน้องสาว ก็เข้าใจทันที เมื่อครู่เจ้ายังหยอกล้อพี่ แต่เมื่อเป็นเรื่องของบุรุษผู้นี้ เจ้ากลับนิ่งเงียบไป คนเป็นพี่ชายจับมือน้องสาว แล้วไปยังที่นั่งที่ถูกจัดเตรียมไว้ ไร้ซึ่งคำพูดใดระหว่างพี่น้อง ทั้งสามนั่งลงในที่นั่งที่จัดเตรียมไว้สำหรับแขก แน่นอนว่าไปฮัวต้องนั่งด้านหลังของไปวีและไปเหอตามฐานะ แต่ผู้ที่มีความสุขที่สุดสำหรับตำแหน่งการนั่งในวันนี้ คงหนีไม่พ้นสวีเพ่ยเพ่ยที่เป็นเจ้าของงานผู้นั่งอยู่เคียงข้างกับโอหยางหมิงเซียน ผู้สูงศักดิ์ที่สุดในงาน สายตาของผู้ที่กุมชัยชนะ ถูกส่งมาที่ตำแหน่งของไปวี่ นางไม่แน่ใจว่าสวีเพ่ยเพ่ยส่งมาให้นางหรือไปฮัว หากเป็นก่อนหน้า ไปอี้คงเสแสร้งหยอกล้อพี่ชาย เรื่องสตรีโคนม แต่ตอนนี้ไปอี้กลับไม่มีความรู้สึกอยากจะทำสิ่งใด การแสดงจบลงไปท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้คนในงาน งานเลี้ยงในวังคราก่อน คุณหนูไปฮัวทำการร่ายรำได้อย่างงดงาม จะว่าเช่นใดหรือไม่ หากจะร่ายรำเป็นคำอวยพร แก่เปินเซียวเจีย สิ้นเสียงของสวีเพ่ยเพ่ย ทุกสายตาก็หันมามองที่ตำแหน่งของไปฮัว ไปวี่นั่งหลังตรง หลุบตาลงต่ำ ยกชาขึ้นดื่มคล้ายไม่สนใจสิ่งใด นางจำไม่ได้ว่าในซีรีส์มีฉากนี้หรือไม่ แต่นางไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวใดๆ เพราะนี่เป็นชะตาของไปฮัว ข้าไม่ได้ฝึกซ้อมมา เกรงว่าจะขายหน้าต่อคุณหนูสวี ไปหัว เอ่ยปฏิเสธอย่างมีมารยาท ไปอี้ เชื่อว่านางไม่ซ้อมก็รำได้ แต่ที่ปฏิเสธก็เพราะเข้าใจว่าความในของการร้องขอในครั้งนี้ คราที่แสดงต่อหน้าพระพักตร์ เจ้าก็หาได้ฝึกซ้อม วันนี้เจ้าคงล้อเปิ่นเสี่ยวเจียเล่นแล้ว สวีเพยเพยยังคงไม่ล้มเลิกที่จะทำให้ไปหัวออกมาร่ายรำ ต้องขายหน้าคุณหนูสวีแล้ว คราก่อนข้าร่ายรำเพราะคุ้นเคยกับเสียงพิณของพี่รอง แต่ครานี้ฮวาเอ๋อด้วยความสามารถ ไปวี่ไม่ได้สนใจและไม่ได้หันไปมองท่าทางของไปฮัว แต่ถ้าให้เดาตอนนี้ดวงตาของหมอสาวคงแข็งกร้าวน่าดู เพราะสวีเพยเพยก็เริ่มจ้องสตรีด้านหลังของนางด้วยความเกลียดชังอย่างไม่ปกปิดอาการตามนิสัยตรงไปตรงมาของตน เช่นนั้นคุณหนูไปอี้จะให้เกียรติบรรเลงเพลงพิณเพื่อให้คุณหนูไปฮัวร่ายรำให้เปิ่นหวางได้ชมอีกสักครั้งได้หรือไม่ โอหยางหมิงเซียนเอ่ยขึ้นเพื่อหาทางออกช่วยสตรีที่ตนรัก หากเป็นเมื่อก่อนไปอี้คนเก่าคงดีอกดีใจที่ชินอ๋องสนใจเพลงพิณของนาง แต่ไม่ใช่กับไปอี้ผู้นี้ นางเงยหน้าสบตากับดวงตาที่ยังเย็นชาทุกครั้งที่มองตน ริมฝีปากเอื้อนเอ่ยหนึ่งประโยคดังไปทั่วบริเวณงานเลี้ยงด้วยหัวใจที่ปวดหนึบทูลท่านอ๋อง เพลงพิณของหม่อมฉันหาใช่เพลงพิณของคณิกาขายศิลป์จะให้บรรเลงพร่ำเพรื่อตามใจไม่ได้ ต้องขออภัยท่านอ๋องแล้วเพคะ ทั่วบริเวณเงียบกริบขึ้นมาทันที คิ้วเข้มของผู้สูงศักดิ์ขมวดเข้าหากันอย่างชัดเจน เหตุใดคุณหนูไปจึงกล้ากล่าวเช่นนี้กับเขา ไปอี้บอกว่าตนมิใช่คณิกา หากไปหัวออกไปร่ายรำก็ไม่ต่างจากคณิกาแม้แต่น้อย หากท่านอ๋องอยากชม หม่อมฉันสามารถชี้แนะ นักดนตรีให้บรรเลงเพื่อน้องสี่ได้เพคะ ไปอี้ยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับโอหยางหมิงเซียนด้วยคำพูดรุนแรงและกิริยาเฉยเมย นางโกรธเคืองเขาในเรื่องใดกัน เปิ่นหวางไม่ฝืนใจเจ้า ขอบพระทัยท่านอ๋องเพคะ หากยังต้องการช่วยสตรีของท่าน ก็ช่วยใช้วิธีอื่น ไม่ใช่ดึงนางไปเข้าร่วมด้วย เปิ่นหวางไม่แน่ใจว่าทำสิ่งใดให้เจ้าโกรธเคือง สุดท้ายแล้วไปหัวก็ไม่ได้ร่ายรำ เพราะโอหยางหมิงเซียนเอ่ยถึงของขวัญวันเกิดสำหรับสวีเพ่ยเพ่ยก่อน แน่นอนว่าเขาไม่ได้เตรียมมาแต่กลับบอกว่าจะแต่งกลอนให้สวีเพ่ยเพ่ยในงาน ซึ่งนางก็ตามน้ำไปอย่างไม่ได้คิดสิ่งใด เพราะมัวแต่ดีใจ สวีเพ่ยเพ่ยสมองไม่ใหญ่ไปตามหน้าอก ท่านอ๋องทรงคิดมากไปแล้วเพคะ เพราะพี่ชายต้องกลับไปก่อนหลังจากที่ได้รับจดหมายมนตรา สีทอง ไป๋อี้จึงต้องอยู่คนเดียว ซึ่งงานเลี้ยงวันเกิดของชาติภพนี้ เมื่อมาแล้วต้องมาให้จบ หากไม่ติดธุระด่วนไม่ควรกลับก่อน เมื่อเลยเวลาเที่ยงคืนจึงจะกลับได้ เพื่อเป็นการอวยพรผู้เป็นเจ้าของงาน ตั้งแต่กลับมาจากหมู่บ้านนั้น เจ้าดูเปลี่ยนไป ไม่เพียงแต่ตัวข้าที่เปลี่ยนไป ใจของท่านก็เปลี่ยนไปเช่นกัน อาจจะเพราะหม่อมฉันติดนิสัยจากชาวบ้านมากไปเพคะ ไป๋อี้พยายามกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ดวงตาสีรัติการหุบลงต่ำ ไม่ยอมมองบุรุษตรงหน้า เพราะไม่อยากเห็นใบหน้าของไปฮวา นางจึงปลีกตัวออกมาจากในงาน ก่อนที่ความรู้สึกเกลียดชังจะเข้ามาทำให้ความตั้งใจของไป๋อี้สั่นคลอน วันนี้พระเอกและนางเอกเข้างานมาพร้อมกัน นางเชื่อว่าพรุ่งนี้ข่าวลือเหล่านี้จะต้องแพร่ไปทั่วเมืองหลวงแน่นอน แต่เปิ่นหวางไม่คิดเช่นนั้น น้ำเสียงเย็นชา คล้ายกำลังหงุดหงิด คนอย่างโอหยางหมิงเซียนนะหรือจะหงุดหงิดสิ่งใดเป็นด้วย ร่างสูงใหญ่ในอาภรณ์สีดำ ชินตา ก้าวเข้ามาประชิดร่างบาง อย่างที่นางไม่ทันตั้งตัว มือใหญ่เชยคางมนขึ้นมาสบตาตน คล้ายว่าเปิ่นหวางกำลังถูกหลบหน้า ไป๋อี้ไม่ได้กล่าวสิ่งใด ใบหน้างดงามเงยขึ้นสบตาดวงคม ด้วยมือของบุรุษตรงหน้า หัวใจดวงน้อยเต้นเร็วขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ ว่าอย่างไร เจ้าหลบหน้าเปิ่นหวางใช่หรือไม่ สรรพนามที่เปลี่ยนไปทำให้หัวใจของนางเต้นแรงมากขึ้น ไป๋อี้จ้องมองเข้าไปในดวงตาของโอหยางหมิงเซียน มีเพียงความเยือกเย็นที่ฉายแววออกมา หาใช่ความสงสัยหรือความอาวรณ์ใดๆเฉกเช่นการกระทำ หม่อมฉันเพียงไม่ต้องการสร้างความรำคาญให้แก่ท่านอ๋องเฉกเช่นการก่อนเพคะ เปิ่นหวางหาได้รำคาญเจ้า หัวใจดวงน้อยเต้นในจังหวะที่ช้าลง เช่นนั้นหม่อมฉันก็ขอขอบพระทัย ในที่สุดหัวใจของไป๋อี้ก็กลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติ ทุกครั้งที่ร่างนี้ได้รับฟังคำห่วงใยที่หลอกลวงมาจากปากโอหยางหมิงเซียน หัวใจดวงนี้จะเต้นแรงไม่หยุด แต่ตอนนี้ไป๋อี้ยิ่งฟังคำโกหกที่แสนอ่อนหวาน ยิ่งรู้สึกว่าเป็นเรื่องดี ได้โปรดเสแสร้งต่อนางให้มากเข้าไว้ แล้วนางจะได้ตัดใจในสักวัน หากท่านอ๋องไม่มีสิ่งใด หม่อมฉันขอทูลลา ไปอี้เห็นว่าไปฮวายืนมองพวกนางตั้งแต่ตอนที่โอหยางหมิงเซียนเดินเข้ามาประชิดนาง นางร้ายสาวรู้ตัวทุกอย่าง เพราะผลการฝึกฝนทำให้นางจับกระแสมนตราได้โดยไม่ต้องใช้สายตา แต่นางก็ยอมให้โอหยางหมิงเซียนเข้ามาใกล้ชิด หนึ่ง เพราะต้องการทดสอบหัวใจตัวเอง สอง เพราะต้องการทดสอบว่าน้องสาวต่างมารดาจะทำเช่นไรกับบุรุษของตน สองเท้าก้าวออกมาด้วยจังหวะและท่วงท่าสง่างาม รอยยิ้มเล็กประดับที่มุมปากอย่างสุขใจ วันนี้นางเอาชนะใจตนได้แล้วครั้งหนึ่ง ดูเหมือนว่าคุณหนูไปจะผิดทางแล้ว เสียงทุ้มต่ำแต่ติดหวานเอ่ยมาจากทางด้านหลัง ร่างบางหยุดเดินและมองโดยรอบ ซึ่งพบว่าตนก้าวผิดทางจริงๆ นี่ไม่ใช่เขตสวนของงานเลี้ยง แต่คล้ายว่าจะเป็นสวนตรงทางเดิน ไปเรือนใดเรือนหนึ่งของจวนตระกูลสวี ไปอี้หมุนตัวกลับไปหาเจ้าของเสียงเพื่อกล่าวขอบคุณ แต่เมื่อได้เห็นเจ้าของเสียงทุ้มหวานเต็มตา กลับทำให้นางชะงักไป คนตรงหน้าคือบุรุษที่รูปร่างค่อนข้างผอม เขาสวมใส่อาภรณ์สีดำทอง ปักลวดลายงดงามกว่าบุรุษทุกคนในงานเลี้ยง เสื้อคลุมสีดำตัวใหญ่ เสริมให้เขาดูคล้ายคุณชายเจ้าสำราญ ยิ่งพัดนกขนสีขาวในมือ ยิ่งทำให้ไปอี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นอกจากเจ้าสำราญแล้ว ยังดูเจ้าสำอางอีกด้วย ไปอี้ค่อนข้างแปลกใจที่ไม่เห็นบุรุษผู้นี้ในงาน เพราะอาภรณ์ที่โดดเด่นควรดึงดูดสายตาของนางได้เป็นแน่ แต่กลายเป็นว่าในงานนั้นนางมองไม่เห็นเขา ยิ่งบุรุษผู้นี้ครอบครองใบหน้าเรียวเล็กที่แลดูงดงาม แต่หาใช่เป็นธรรมชาติแบบโอหยางเฟยหลง หากแต่เกิดจากการเสริมแต่งที่ลงตัว ยิ่งทำให้น่าสนใจ เพราะในชาติภพนี้นางไม่เคยเจอบุรุษที่มีบุคลิกเช่นนี้ เป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในงานเลี้ยง เพราะถ้าเขาอยู่ในงานเลี้ยง ไปอี้คงอดไม่ได้ที่จะทักทายเขาด้วยประโยคนี้ คุณชายผู้นี้ ท่านต้องการอายไลเนอร์หรือไม่เจ้าคะ จบตอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ